สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สโตนเฮนจ์ประเทศอังกฤษนะฮะ ตรงนี้จะอยู่ห่างจากลอนดอนประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะเขาเรียกว่าชูสเบอรี่นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนี่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ยุคกลาง ซึ่งเป็นหินเอามาเรียงกันนะครับ แล้วก็ความมหัศจรรย์ของมันก็คือว่า มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อยถึงห้าพัน ปีมาแล้วนะครับ จากการพิสูจน์ทางคาร์บอนนะฮะในการที่เอาหินมาเรียง แล้วเขาบอกรัศมีประมาณสัก สี่สิบ กิโลเนี่ยมันไม่มีหินเลย ไม่รู้ว่ามันขุดแล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เข้าใจว่าก็จะเป็นคนนะฮะที่เอามาเรียงกันนะครับ แต่เรานึกถึงว่า สี่พัน กว่าปี ห้าพัน ปีที่แล้วนะฮะว่าเอามาเรียงได้อย่างไร ก้อนบางก้อนเนี่ยก็บอกว่าหนักถึง สามสิบ ตันนะฮะที่นี่จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อนนะครับ ก็กลายเป็น แหล่งหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาท่องเที่ยวนะครับ เราลองดูผู้คนนะฮะนี่เป็นวันที่อากาศสดใสมากนะฮะ แล้วก็ เรามองรอบๆเนี่ยจะเป็นทุ่งโล่งหมดเลยนะฮะ แถวนี้จะทำเป็น อาชีพ เกษตรกรนะฮะ เป็นปศุสัตว์นะครับ ก็จะเลี้ยงแกะนะฮะ เลี้ยงพวกวัวนมเลี้ยงพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่ที่เราเห็นทุ่งหญ้าเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บเกี่ยวม้วนๆเก็บเอาไว้พอถึงช่วงหน้าหนาวนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าหนาวกำลังจะเริ่มหน้าหนาวเนี่ยหลังจากฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยอากาศก็เย็นนะฮะ ตอนนี้ต่ำกว่า สิบ องศาประมาณ สิบ องศานะครับ เย็นมากเลยนะฮะ ตอนนี้ปากผมก็สั่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น วัฒนธรรมประเพณีบางอย่าง หรือว่าความเป็นอยู่ของผู้คนบนโลกใบนี้นะฮะ หลายๆคนอาจจะเคยมานะฮะ ส่วนท่านที่ไม่เคยมาก็จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นการสร้างเอาไว้ของมนุษย์ก็คือการที่มีคนเข้ามาดูนะฮะ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าพวกเราอยากจะให้คนมาดูอีก สามพัน ปีข้างหน้า หรือ สองพัน ปีข้างหน้า เราก็ลองมาคิดดูว่าเราจะสร้างอะไรดี เอาไว้บนโลกใบนี้นะครับ